ในเช้าวันต่อมามันน่าอัศจรรย์จริงๆที่รองเท้าที่คุณวองซ่อมมันใส่ได้ดีมาก และมันสวมใส่ได้อย่างสบาย ฉันเดินตามถนนไม่ว่าจะเป็นพื้นแบบไหน ฉันก็รู้สึกว่ารองเท้าของฉันมันเบา และเดินได้อย่างราบรื่น มันยอดเยี่ยมไปเลย มันทำให้การทำงานของฉันในวันนี้สะดวกสบายเป็นพิเศษเพราะรองเท้าคู่ใหม่นี้ที่ได้รับการซ่อม ในตอนพักกลางวัน ฉันลองไปนั่งกินอาหารข้างๆตึก เป็นร้านอาหารที่ฉันไม่เคยมากินมาก่อน เป็นร้านที่ขายแกงเนื้อ บริกรบอกฉันว่า
คุณผู้หญิงครับ คุณอยากจะรับแกงเนื้อสักที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ฉันเอาอันนั้นเลยค่ะ ฉันรู้สึกร่าเริงเป็นพิเศษและการทำงานในวันนี้ มันก็สดใสกว่าที่เคย มันเป็นวันที่พิเศษจริงๆที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง ฉันทำงานเพลินและคิดว่าในวันนี้จะเลิกงานเร็วซะหน่อย ในตอนที่ฉันกำลังจะกลับและลุกขึ้น ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมาทางนี้ ฉันจำเขาแทบไม่ได้เลยว่าเขาเป็นพนักงานของบริษัทนี้ด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ
คุณชื่อจอนนี่เหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ ผมชื่อโจอี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมเพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ได้ไม่กี่สัปดาห์นะครับ แต่ว่าผมเห็นคุณใส่รองเท้าแตะมาเมื่อวานน่ะ ก็เลยเข้ามาทักทายคุณให้รู้จักกันไว้นะครับ คุณชื่อคุณมิเชลใช่ไหมครับ หรือว่าจะให้ผมเรียกคุณว่าคุณมิเชลรองเท้าแตะดีล่ะครับ
ได้โปรดอย่าล้อฉันแบบนั้นเลยค่ะ เมื่อวานฉันก็อายคนพออยู่แล้วที่ใส่รองเท้าแตะมาทำงานนะคะ ฉันอยากจะให้ทุกคนลืมๆเรื่องนั้นซะนะคะ ผมว่ามันตลกดีออกจะตายไปนะครับคุณมิเชล
จริงสิ ผมว่าหน้าตาคุณเนี่ยเหมือนกับโมโมโกะ คิคุจิเลยนะครับ
คุณหมายถึงใครเหรอคะ
คือพอดีว่าเขาเป็นดาราป๊อปไอดอลที่ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อฉันไม่รู้จักหรอกค่ะ
ผมมีอัลบั้มภาพของเขาด้วยนะ ดาราคนนี้สวยมากๆเลย คุณอยากจะดูไหมล่ะครับ
เออคือไม่เป็นไรอะค่ะ ฉันเหมือนเขาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เธอเป็นนักร้องที่น่ารักทีเดียว และผมก็เป็นแฟนคลับเธอด้วยนะครับ เธอดูทันสมัยมากเลยนะ แล้วก็คุณน่ะคล้ายเธอจริงๆเลยอะครับ ผมว่านะ
อ๋อ งั้น งั้นเหรอคะ โอเคค่ะ คุณเป็นน้องใหม่ที่เข้ามาทำงานในบริษัทนี่สินะคะ เอ่อ แล้วก็ได้โปรดอย่าพูดถึงเรื่องรองเท้าแตะฉันอีกเลยนะคะ
ผมเห็นคุณเท้าเอวแบบนั้นน่ะ คุณไม่ต้องคีปบุคลิกเป็นบอสตลอดเวลาก็ได้นะครับ แต่คุณน่ะดูเหมือนบอสจริงๆนะ
แต่ฉันไม่ใช่หัวหน้างานนะคะ หัวหน้าก็คือคุณแตมต่างหากค่ะที่เป็นหัวหน้าของพวกเราค่ะ
ผมหมายถึงว่าคุณมี character ดูเหมือนกับหัวหน้ายังไงอะครับ คุณดูเป็นผู้ใหญ่ดีนะครับ
อ๋องั้นเหรอคะ
นี่คุณกำลังจะกลับบ้านพอดีเลยใช่หรือเปล่าครับเนี่ย ผมก็กำลังจะกลับเลยเหมือนกันเนี่ย
ค่ะใช่ ฉันว่าฉันจะเลิกงานไวสักหน่อยอะค่ะวันนี้พอดีงานเสร็จเร็วอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรากลับทางเดียวกันเลยดีไหมล่ะครับ ผมก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าเหมือนกัน
ได้ค่ะ ฉันก็กำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้าเหมือนกันพอดีค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าฉันมาขึ้นรถไฟฟ้ากับคุณโจอี้ เขาก็ดูเป็นคนนิสัยดีนะ และก็ดูคุยเก่งทีเดียว
จริงสิครับคุณมิเชล ผมมารู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวดีๆแถวนี้ด้วยนะ ได้ยินว่ามีคนบอกว่ามีร้านอาหารเปิดใหม่นะครับ คุณอยากจะไปกินกับผมวันนี้ไหมล่ะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันไหมครับ
เออฉัน คือว่าฉัน ตอนนั้นสถานีก็กำลังจะเปลี่ยน และมันก็ถึงสถานีเดียวกับที่ฉันเคยลงเมื่อวาน สถานีที่ฉันลงก่อนที่จะไปซ่อมรองเท้า แต่ว่ารถไฟก็จอดช้าซะหน่อย และประตูก็กำลังจะเปิดออก
ว่าไงล่ะครับคุณมิเชล คุณจะให้เกียรติไปทานข้าวกับผมสักมื้อหนึ่งได้ไหมครับ
ฉันรู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้ ขณะที่รถไฟหยุดลงที่สถานีนั้น ฉันตัดสินใจว่าจะทำยังไงดี ท่ามกลางผู้คนมากมาย ฉันรู้สึกอยากจะไปให้พ้นจากที่แห่งนี้ ฉันคิดว่าเอาไว้วันหลังก็แล้วกันนะคะ เรื่องไปทานข้าวกับคุณนะคะ ฉันว่าพอดีฉันลืมบางอย่างแล้วฉันคิดว่าฉันจะย้อนกลับไปเอาซะหน่อยแล้วกันนะคะ งั้นบอกลากันตรงนี้เลยดีกว่านะคะ เอาไว้โอกาสหน้าค่ะ
โอเคครับผมยินดีครับ ยังไงก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่คุณเลย เอาไว้คราวหน้าก็ได้นะครับ แล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะครับ คุณมิเชล
โอเคค่ะ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่ทำงานนะคะ ฉันรีบเดินลงจากรถไฟฟ้า แล้วก็เดินมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว กระทั่งฉันเดินมาในย่านที่ใกล้ๆกับร้านซ่อมรองเท้าเมื่อวานนี้ ฉันก็ไม่รู้ทำไมว่าตัวเองอยากจะปลีกตัวออกมาคุณโจอี้ให้รวดเร็วขนาดนั้น แม้ว่าเขาจะเป็นคนดีแล้วก็ได้ยินคนอื่นพูดถึงเขาในแง่ที่ดี เขาเป็นคนที่เรียนจบมาจากต่างประเทศ พอจบมาก็มาทำงานเลยในทันที ที่ฮ่องกงนี้ เขาดูเป็นคนที่มีหัวคิดทันสมัยดีด้วย แต่ว่าฉันก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยากไปทานข้าวกับเขาเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะหนีเขาออกมาน่ะ มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะ และฉันก็มาเดินอยู่ที่ตรงนี้ มันทำให้ฉันคิดว่าบางทีฉันอาจจะไปหาคุณแซมที่ร้านวิดีโอของเธอ จริงสิ เมื่อวานเธอบอกกับฉันว่าเธอเปิดร้านวิดีโอในย่านใกล้ๆกันนี้นี่นา ถ้าลองเดินดูอาจจะไปเจอร้านขายวิดีโอของคุณแซมก็ได้ ฉันคิดแบบนั้น เมื่อฉันหนีจากคุณโจอี้มาแล้ว ฉันก็เลยมุ่งหน้าที่จะไปยังร้านขายวิดีโอของคุณแซมในทันที เพื่อไม่ให้เสียเวลาที่ฉันอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว แต่ว่าเส้นถนนแปลกใหม่ที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน ยิ่งเดินก็ยิ่งมึนงง มีร้านขายโทรทัศน์ และเครื่องเล่นวิดีโอมากมาย และลานตาไปหมด ทั้งของเก่าของใหม่ ทั้งผู้คนที่ยืนอยู่ทั่วไป ฉันเดินซอยแล้วซอยเล่า แต่ก็เห็นว่ามีร้านขายวิดีโออยู่ตั้งหลายร้าน ฉันไม่รู้เลยว่าร้านไหนเป็นร้านของคุณแซมกันแน่นะ ฉันกลัวว่าตัวเองจะหลง แต่ว่าฉันก็ยังเดินต่อไป จนกระทั่งมาถึงมุมถนนที่คิดว่าน่าจะมีร้านของคุณแซมอยู่แถวๆนี้ มีทั้งร้านแกลเลอรี่ และฉันก็เจอร้านวิดีโอหนังผู้ใหญ่ด้วย มีคนแปลกๆยืนกันอยู่ คนที่ดูอันตรายและฉันก็รู้สึกกลัวว่าจะมีใครเดินตามฉันมาหรือเปล่า สถานที่ที่ฉันไม่เคยมาในที่นี่มาก่อนเลย ฉันเดินหลงเข้าไปในซอยตามถนนนั้น และฉันก็ยังเจอกับคุณยายแก่ๆ ที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร และท่าทางสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธอพยายามเหมือนจะบอกทางฉัน แต่ฉันก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แล้วก็งงๆ และพอหันมาอีกทีคุณยายคนนั้นก็หายไป ฉันตกใจ นี่ฉันเจอผีคุณยายคนนั้นหลอกหรือเปล่า แต่แกก็ดูเป็นคนใจดี ฉันเดินวนไปวนมาและฉันก็หลงอยู่ในที่แห่งนั้น จนกระทั่งในที่สุด ฉันก็เดินวนกลับมายังที่เดิม ตอนนั้นฉันคิดว่าตัวเองควรจะกลับบ้าน แต่ฉันก็หาทางกลับบ้านไม่พบ นี่ฉันหลงทางจริงๆเข้าแล้วล่ะ และฉันก็ไม่รู้ว่าคุณแซมอยู่ไหน บางทีฉันเห็นผู้หญิงที่ทำผมหยักศก แล้วก็นึกว่าเป็นคุณแซมแต่ก็ไม่ใช่ ตอนนั้นเอง ฉันก็มาหยุดที่ตึกเดิม ตรงร้านที่มีร้านขายวิดีโอหนังผู้ใหญ่ แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าและผู้คนสัญจรอยู่ มีเหมือนกับบาร์ที่มีคนเต้นและมีเสียงเพลงออกมาจากข้างในด้วย ฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อยแล้วก็กังวล แต่ในตอนนั้นเองฉันก็ได้ยินเสียงคนเรียก คุณมิเชลคะ คุณมิเชลคะ คุณมิเชล มีเสียงคนเรียกฉัน ฉันหันไปมองอีกฟากของถนน และฉันก็เห็นบริเวณร้านเล็กๆนั้น คุณแซม เปิดประตูออกมาแล้วก็ยืนเรียกฉันอยู่ ฉันโล่งอกจริงๆที่ได้พบเธอที่นี่ ฉันรีบข้ามถนนไปพบเธอ ฉันไม่ทันสังเกตว่าร้านของเธออยู่ตรงนี้ แต่เมื่อกี้ฉันเดินผ่านมันมา ฉันไม่รู้เลยเพราะว่าร้านอื่นมันบังอยู่ ฉันนี่โง่จริงๆ คุณแซมเปิดประตูให้ฉันเข้าไปภายในร้านขายวิดีโอของเธอ ภายในร้านนี้มันเล็กกว่าที่ฉันคิด ไม่ใช่ร้านใหญ่อะไรเลย บนชั้นวางก็มีเทปวิดีโออยู่จำนวนมาก และเคาน์เตอร์ของคุณแซมก็ดูแคบและเล็กมากๆ มีโทรทัศน์เครื่องหนึ่งวางอยู่ด้วย ฉันเห็นวิดีโอเทปที่เป็นม้วนสีดำและมีฟิล์มสีขาวอยู่จำนวนมาก ภายในร้านแห่งนี้เลยล่ะ คุณแซมดูประหลาดใจ แล้วก็ดูเหมือนจะดีใจที่ฉันมาพบเธอที่นี่
คุณมิเชล ฉันเห็นคุณเดินอยู่ข้างนอกก่อนหน้านี้น่ะ แต่ว่าคุณดูเหมือนจะหลงใช่ไหม ใช่หรือเปล่าคะ ฉันดีใจนะคะที่คุณมาหาฉันน่ะ
เออ ฉัน ฉันไม่ได้หลงทางหรอกนะคะ
แต่ฉันคิดว่าคุณหลงทางอยู่นะคะเมื่อตะกี้นี้น่ะ หรือว่าคุณมาหาซื้ออะไรแถวนี้เหรอคะ เผื่อว่าฉันจะได้ช่วยเลือกให้คุณได้นะคะ แล้วคุณสนใจอะไรที่ร้านนี้หรือเปล่าคะ
ฉัน ความจริงแล้ว ฉันจะมาที่ร้านวิดีโอของคุณนั่นแหละค่ะ
จริงเหรอคะ ฉันดีใจจังเลยนะที่ได้ยินแบบนั้นนะคะ เชิญดูรอบๆร้านได้เลยนะคะคุณมิเชล ถ้าคุณอยากจะหาอะไรก็สอบถามฉันได้เลยนะคะ ฉันจะลดราคาให้คุณเป็นพิเศษเลยค่ะ
โอเคค่ะ ฉันมองไปรอบๆร้าน มีทั้งหนังอเมริกัน หนังเอเชีย ทีวีดราม่า คาราโอเกะ แล้วก็วิดีโอต่างๆมากมายสำหรับซื้อกลับไปดูที่บ้าน ทั้งหนังคลาสสิกของฮอลลีวูด แล้วก็ม้วนเทปวิดีโอเพลงด้วย สุดยอดจริงๆเลย คุณแซมมีแทบจะทุกอย่าง ฉันเคยเห็นวิดีโอเหล่านี้ ฉันเคยดูมันกับแม่ของฉันตอนที่ฉันยังเด็ก